Kingdom of the Planet of the Apes เมื่อโลกนี้ปกครองโดยวานร มนุษย์กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นส่วนน้อยบนโลก แถมพวกวานรมีแนวคิดที่จะยึดโลก และสิ่งมีชีวิตส่วนน้อยอย่างมนุษย์จะอยู่อย่างไร ไปฟังกันครับ คุณกำลังฟัง วันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมา คือพอดแคสต์ที่จะมารีวิวภาพยนตร์ซีรีส์ที่ไม่ซีเรียสทั้งเก่าและใหม่ ดำเนินรายการโดยสิทธิพลดวงมณี และวรธรรมจันทึก พิภพวานรน่าจะเป็นหนังแฟรนไชส์ของฮอลลีวูดที่ เคยโด่งดังในอดีตมาแล้ว แล้วก็กลับมา reboot ใหม่ ใช่ไหมครับ เนาะ
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็เท่าที่มันผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมกับคนดูทั้งในอเมริกาและก็ต่างประเทศด้วย
ใช่
ซึ่งยุคหลังๆเนี่ยด้วยความที่เทคโนโลยีเกี่ยวกับCGI อะไรต่างๆ มัน สมบูรณ์แล้ว มันก็จะแบบว่ามีการ ออกแบบนำเสนอที่ได้เนียนมากขึ้น สมจริงมากขึ้น ซึ่งตรงข้ามกับเวอร์ชั่นก่อนที่ ในอดีตเนาะประมาณยุคช่วง ผมจำไม่แน่ใจว่าไอ้พิภพวานรเนี่ยถูกสร้างมาครั้งแรกหรือปีอะไรผมไม่มั่นใจนะ
ครับ
แต่ในยุคนั้นก็คือ
ครับ
ใช้คนน่ะแต่งเป็นลิงเลย
ใช่ ๆ ใส่ชุด costume เหมือน อารมณ์เหมือนคอสเพลย์แหละ แล้วก็เหมือนแบบ
อืม
หน้ากาก แล้วก็แต่งตัว
ใช่
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นหนังด้วย แล้วก็เป็นซีรีส์ด้วย ซีรีส์ฉายในโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นมันหายไปแล้วมันก็กลับมา
ครับ
อีกครั้งหนึ่งที่ ในช่วงปี2011 มั้งที่ 20th Century Fox เอา Planet of the Apes กลับมาสร้าง ที่นำแสดงโดยเจมส์ฟรังโกนะฮะ
ครับ
ซึ่งคุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห จะดูเนี่ย Kingdom of the Planet เนี่ยต้องย้อนกลับไปดู3ภาคเลยเนี่ย มันจะ ควรจะกลับไปดูไหม หรือว่าดูภาคนี้เลยอาจจะรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากถามคุณ WC Worm หน่อยว่าในฐานะที่ดูครบทุกภาคแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ลองสรุปใจความทั้ง3ภาคหน่อยได้ไหมสำหรับ Light of the Planet แล้วก็ Dawn of the Planet แล้วก็ War of the Planet of the Apes หน่อยว่าแบบมัน
ก็สรุป 3 ภาคแบบฉบับไวเลยก็คือ
เรื่อง อืมอืม
มนุษย์นะครับจับลิงมาทดลอง ยารักษาอัลไซเมอร์
อืม ครับ
แล้วปรากฏว่าผลของการทดลองนั้นทำให้ลิงเนี่ยฉลาดขึ้นเหมือนวิวัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ ส่วนคนเนี่ย
อืม
ก็ค่อยๆเขาเรียกว่าไงอะ วิวัฒนาการถอยลงอะค่อยๆถดถอยอะพัฒนาการแบบ
อืม
จากมนุษย์เรามีสติปัญญาเป็นเลิศใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็จะค่อยๆพูดไม่ได้
อืม
เหมือนเรากลับไปเป็นคนป่าประมาณนั้น
อืมอืม
ส่วนลิงก็ฉลาดขึ้นฉลาดขึ้น
อืม
นี่คือแบบ background กว้างๆแต่ส่วนในเรื่องของตัวRise
ครับ
of the Planet ก็จะมีตัวแสดงนำแล้วก็คือเจมส์ฟรังโกรับ
อืม
เล่นเป็นวิล ล็อกแมนเอ๊ยรอดแมนโทษที
ครับ ครับ
ซึ่งเขาก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ในเรื่องนี้แหละ แล้วเขาก็เหมือนเป็นคนคิดค้นยาขึ้นมา เพราะว่าพอดีพ่อของเขาเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์
ครับ
แล้วก็รับตัวซีซ่าเนี่ยที่เป็นสัตว์ทดลองของในโรงงานเขาเนี่ยมาเลี้ยง
อืม อือฮึ
ประมาณนี้
อืม
เรื่องก็ประมาณนี้ครับแต่ส่วนในเรื่องของตัว Dawn of the Planet of the Apes เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวต่อมาก็คือว่า
อืม อืม
มันจะพูดถึงลิงซีซ่าพร้อมกับฝูงลิงของเขาเนี่ยแยกออกตัวมาเป็นเอกเทศและคนก็เหมือนติดเชื้อกันทั่วโลกอะ
อือๆ อืม อือฮึ
เป็นคนกลุ่มหนึ่งแล้วปรากฏว่าเหมือนมีลิงไม่ดีตัวหนึ่งชื่อว่าโคบาเหมือนเขาแค้
ครับ
นมนุษย์มากๆเลย
อืมๆ
เขาก็เลยไปเปิดศึกกับมนุษย์นั่นคือภาค2
อืม
นี่คือแบบกว้างๆและรวดเร็วเลยเนาะ
ครับ
ส่วนภาค3เนี่ยมันก็เหมือนกับมีนายพลที่เป็นมนุษย์เนี่ยคนหนึ่งคือแบบเป็นนายพลที่เป็นทหารที่ไม่ดีอะไปฆ่าลูกชายคนโตของซีซ่ากับฆ่าเมียของซีซ่า
อืม ครับ อืม อือๆ
เลยทำให้เกิดศึกขึ้นระหว่างคนกับลิง
อืมๆ
สุดท้ายแล้วก็จบด้วยการที่ซีซ่าตาย
อืม
หลังจากนั้นก็ผ่านมา300ปีมาจนถึงภาคปัจจุบันครับ
ภาค ก็เป็น Kingdom of the Planet of the Apes ก็คือภาคที่4ที่กำลังฉายอยู่ในโรงบ้านเราขณะนี้นะครับ
ใช่ ใช่ คือต้องบอกนิดหนึ่งว่า คือผมพยายามเล่าแบบรวดเร็ว เพราะว่า
อืม
มันไม่เชื่อมโยงกัน คือคุณจะกลับไปย้อนดู3ภาคแรกก็ได้เพื่อความแบบความอิน
อืม อือฮึ
แต่ตัวภาคใหม่ที่เพิ่งเข้าโรงเนี่ย มันเหมือนแบบเป็นแบบเอกเทศของมันเองอะเหมือนให้เปรียบจักรวาล
ครับ
Star Wars แล้วกัน แบบนี้ดีกว่า
อืม
คือ
อือๆ
ภาค3ภาคไตรภาคแรกอะก็จะเหมือนอะไรนะ A New Hope
อาๆ
เป็น
Empire Strikes Back
ทรงๆนั้นไป
อาๆอาๆ
ใช่ๆส่วนเนี้ยคือ Force Awakens เลยคือเริ่มใหม่
อืม อ๋อเริ่มใหม่
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
โอเคนั่นก็เป็น3ภาคแรกของPlanet of the Apes ที่ในยุคใหม่ยุคปัจจุบันนะครับผมจำได้ว่าสำหรับ Rise of the Planet of the Apes เนี่ยทุกคนตกใจกันว่าที่ลิงที่ชื่อว่าซีซ่าใช่ไหมที่พูดว่า No อะ
ใช่ครับใช่
ที่อยู่ดีๆก็พูดได้อ๋อ
เป็นซีน iconic เลยครับผม
ใช่ทุกแล้วทุกคนบอกขนลุกเลยเฮ้ยลุงลิงพูดได้เว้ยอะไรอย่างงี้เออ
ใช่
อาแล้วก็หลังจากนั้นมันก็ทำภาคต่อเป็นเรื่อยมาเรื่อยมาแล้วก็ผมเข้าไปดูรายได้นะเฮ้ยไม่ธรรมดานะครับประมาณทุกทุกทุกภาคเลยได้กำไรอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็คำวิจารณ์ก็ถึงขั้นโอเคไปถึงขั้นยอดเยี่ยมเลยก็ว่าได้ผมจำได้ว่าDawn
ใช่
of the Planet กับ War เนี่ยกำกับโดย Matt Reeves ที่ทำ The Batman ใช่ไหมครับเนาะ
ใช่ครับ
อานั่นแหละแล้วผมคิดว่านั่นคือผลงาน masterpiece โชว์ของเขาเลยนะกับ Matt Reeves
ใช่
ที่อืม
ใช่
โอเคสำหรับ Kingdom of the Planet of the Apes เนี่ยเรื่องราวมันเกี่ยวกับ
ครับ
อะไรบ้างสำหรับภาคต่อจากภาคที่3ฮะ
ก็จะพูดถึงโลก
อืม
ในอีก300ปีข้างหน้า
อืมอืม
จากตัวไตรภาคแรกเนาะแล้วก็
อืม
ในยุคเนี้ย
อืม
วานรเนี่ยแต่ละ ตัวเองเนี่ยเขาก็จะมีเผ่าของเขาแยกกันไปเป็นเผ่านั่นเผ่านี้เผ่านู่นเผ่านี่เผ่านั่นแยกตัวเป็นเอกเทศ
ครับ อืม
ปรากฏว่ามี ตัวละครวานรตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Proximus
อืม
Caesar เขาเหมือนเขามีความคิดที่จะ เขาเรียกว่าไงอะยึดครองโลกนี้อะก็คือ ไปลากกลุ่มฝูงวานรจาก กลุ่มอื่นๆเข้ามารวมตัว กันแล้วก็
ครับ
พยายามจะค้นหาอาวุธของมนุษย์ในยุค
อืม
ดั้งเดิมเพื่อที่จะสั่งสมกำลังของตัวเองให้มากขึ้น
ครับ
ประมาณนี้แล้วปรากฏว่าก็มีตัวละครหนึ่ง
อืม อืม
เป็นมนุษย์ที่ชื่อ เมย์
เมย์
ใช่แต่ผม
ซึ่งจริงๆไม่ใช่ชื่อเมย์ตอนแรกไม่ได้ชื่อเมย์เนาะ
ใช่ๆแต่ตอนแรกไม่ได้ชื่อเมย์เนาะเพราะว่าเหมือนเขาตัวละครตัวเนี้ยเองอะ ก็ไม่ยอมพูดเพราะเอาง่ายๆคือในยุคนี้แล้วอะมนุษย์คือทุกคนคือคนป่าหมดอะฟีลคนป่าพูดไม่ได้ไม่เข้าใจ
ใช่ อืมๆ
แต่ปรากฏว่าดันมีตัวละครนี้ขึ้น
อืม
แบบดันพูด ได้ปกติมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน
อาๆ อ๋อ อืม อืมๆ
โผล่เข้ามาเป็น Key Man ในเรื่อง
คือ อืม ครับผมโอเคถ้าคุณผู้ฟังยังนึกไม่ออกนะ คือโลกของเราเนี่ยทุกวันนี้ สิ่งมีชีวิตที่ปกครองใหญ่ที่สุดก็คือมนุษย์ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ใน Kingdom of the Planet ก็คือมนุษย์อะแทบจะเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มน้อยมากที่อยู่ในโลกแล้วลิงและวานรเป็นเหมือนคนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ปกครองโลกอยู่ตอนนี้
ครับ
ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด และสุดท้ายมันก็จะมี ลิงตัวหนึ่งที่ชื่อโนอา ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นลิงที่ มีความเฉลียวฉลาดมากที่สุด เขาก็ได้เจอกับตัวละครมนุษย์ตัวเนี้ยที่ชื่อเมย์ แล้วก็ มีตัวละครก็คือ ที่เป็นหัวหน้าเผ่าที่ชื่ออะไรนะ ที่จะพยายามมายึดครองเผ่าของ
อ๋อ Proximus Caesar ครับ
พยายามจะมายึดครองโดยการแบบจับไป เพื่อจะไปนั่นแหละอย่างที่คุณผู้ฟังได้ฟังไปว่าเขาจะพยายามจะเอาอาวุธของมนุษย์เนี่ยแหละไป ยึดโลกทำลายโลกนะทั้งที่มนุษย์ก็มีอยู่นิดเดียวแล้วจะไปยึดอะไรวะอะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่ใช่คือไม่เหมือนแบบเหมือนต้องการสร้างจริงๆแล้วมันก็เหมือนแบบ <tsk> มนุษย์เราอะเนาะ
อืมอืม
ต้องการจะสร้างอำนาจขึ้นมาโดยไปแบบไปรุกราน
อืมอืม
เผ่าอื่นๆอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมอืมโอเคจริงๆโครงเรื่องของเนี่ยหนังแฟรนไชส์เนี้ยก็คือสุดท้ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือฝีมือมนุษย์อีกแล้ว
ใช่
มนุษย์ล้วนๆเลยแล้วสุดท้ายก็ พี่ลิงก็ชนะไป นะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเนี่ยอันนี้คุณผู้ฟังก็ต้องไปดูเองอันนี้เราเล่าคร่าวๆว่ามันจะเล่า เล่าเกี่ยวกับอะไร ซึ่งไอ้ Kingdom of the Planet เนี่ยก็คือมันถอยห่างจากภาคที่แล้วหลายหลายร้อยปีเหมือนกันใช่ไหม เพราะว่าถ้าคุณผู้ฟังได้ดู
ใช่ครับ
trailer หรืออะไรก็ตามเราจะเห็นว่าโลกปกคลุมไปด้วยต้นไม้เป็นป่า ซากตึกที่แบบมีต้นไม้ใบไม้ขึ้นเต็มอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนกับโลกหลัง
ใช่ ใช่
dystopia หรือว่า แบบ โดนนิวเคลียร์อะไรแบบเงี้ยแล้วเหมือนแบบไม่เหลืออะไรเลยก็เหลือแต่ลิงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าสำหรับตัวผมเองนะพอเห็นว่าหนังที่เป็นเกี่ยวกับลิงนะแล้วจะแบบลิงอีกแล้วเหรอวะ ผมคิดว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนน่าจะดูหนังทั้งฮอลลีวูดหนังอะไรเงี้ยที่มันเกี่ยวกับลิง
<chuckles>
อยู่พอสมควรแล้วนะเราก็เลยรู้สึกแบบอาจจะเบื่อ หนังที่เล่าด้วยลิงนี่แหละเพราะว่าโอเคลิงมันคือ เผ่าพันธุ์ที่ค่อยๆมีวิวัฒนาการกลายเป็นมนุษย์แบบเราเราก็คือลิงพันธุ์หนึ่งเนาะถูกต้องไหมฮะ ทางวิทยาศาสตร์
ใช่
นั่นแหละ สำหรับส่วนตัวผมเองเท่าที่ดูแล้วอะก็ รู้สึกว่าหนังมันเล่าแบบตรงไปตรงมาก็คือ หนังฉันเป็นแบบเนี้ยฉันก็เล่าแบบนี้แหละอะไรเงี้ย
ครับ อืม
มันทำให้ผมนึกถึงหนังที่เข้าฉายที่ผ่านมาก็คือ ก็อดซิลล่าปะทะคอง
อืม
อันนั้นเนี่ยเรื่องนั้นน่ะเนื้อหาไม่สนเลยซัดกันอย่างเดียวต่อยกันอย่างเดียว ส่วนสำหรับ
ตีกันอย่างเดียว
ใช่ส่วนสำหรับ Kingdom of the Planet ก็คือ มันไม่ได้มีฉากแบบว่าลิงกระชากหัวต่อยกันอะไรขนาดนั้นนะครับคุณผู้ฟัง
ใช่
คือมันไม่ใช่หนังแอคชั่นแต่มันเป็นหนังดราม่าที่พูดถึง เมื่อโลกเนี่ยมันไม่ปกครองโดยมนุษย์แล้วแต่กลายเป็นลิงแถมลิงขัดแย้งกันเองเรื่องราวมันจะจบอย่างไรแถมยังมีมนุษย์ที่ เป็นสิ่งมีชีวิตส่วนน้อยเนี่ยเข้ามามีส่วนเข้ามามีปัจจัยที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของ ในโลกในยุคนั้นเนี่ยมันก็จะ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่า มันไม่ได้มี คอนเซปต์หรือว่าอะไรที่มันชัดเจนหรือหนักขนาดนั้นนะจริงๆเนื้อเรื่องมันเบามากเลยเนื้อคุณผู้ฟัง คิดเหมือนผมไหม
ใช่ครับ
ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันเบาแต่ว่าหนังมันไม่ได้แย่มันไม่ได้เลยแต่ว่าหนังมันตรงไปตรงมาในแบบของมัน ถ้าผมถามคุณ VC Wong หน่อยอยากจะรู้ว่าไอ้3ภาคที่ผ่านมาเนี่ยภาคไหนที่เป็นแบบว่าใช้ฉากแอคชั่นหรือว่าอะไรถล่มเยอะที่สุด คิดว่าจะเป็น War ไหม War of the Planet
อืก็คิดว่าเป็น War นะครับก็คือสมชื่อภาคเขาเลยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอะภาค
อืม
War เนี่ยมันก็ไม่ได้เน้นสงครามแบบ ขนาดนั้นมันจะเน้นไปทาง
อืม
drama เสียมากกว่า
อืม
จริงๆคือถ้าให้ผมแบบความรู้สึกส่วนตัวนะถ้าเอาเป็น War จริงๆอะรู้สึกภาค Dawn อะภาคที่ 2อะรู้สึกว่ามีความเป็น
อืม อืม
War มากกว่าอีก
อืม
เพราะจะมีฉากที่เหมือนมีลิงตัวร้ายสำหรับแบบทำสงครามกับมนุษย์ไงเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างวานรกับคนเลยอะ
คือภาค 2 อืม อ๋อ
อันนั้นน่ะคือรู้สึกว่านั่นคือคำว่า War แบบ
อืม
ได้สุดจริงอะแต่ภาคสุดท้ายเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม นั่นแหละสำหรับที่ความรู้สึกส่วนตัวที่ไปดูหนังโอเคแต่ว่าส่วนตัวอาจจะไม่ได้แบบ ปลื้มกับมันหรือว่าว้าวอะไรกับมันเพราะว่า
อือๆๆๆ
เราคิดไม่ออกว่ามันจะเล่าอะไรต่อไปจากนี้ได้อะ
อืมแต่ผมอะชอบ
โอเคทุกว่า ชอบอืม
ชอบในแง่ที่ว่าเหมือนแบบมันอารมณ์เหมือนเปิดพื้นที่สำรวจใหม่อะ
อืม สำรวจโลก
คือรู้สึกว่าผมชอบอะไรที่เหมือนค่อยๆไปสำรวจ ไปเผ่าใหม่ไปเจอสิ่งแวดล้อมหรือไปเจอวัฒนธรรมใหม่ๆในหมายถึงในเรื่องเนาะเออแล้วผมว้าวในตรงนั้นแหละแต่ผมรู้สึกว่า
อืมๆ อืม อืม อืม
ถ้าให้พูดถึงความรู้สึกที่มีต่อภาคนี้แล้วกันเนาะ
อืม
คือผมรู้สึกว่ามันนานไปหน่อย <chuckles>
มันนานใช่2ชั่วโมง 25คุณ
จริงๆ ช่วงกลาง
<chuckles>
ใช่คือช่วงกลางอะถ้ามันปรับให้มันกระชับมากขึ้นมันก็จะดีมากคือองค์แรกกับองค์ท้ายอะดีมากเลยนะ
อืม อืม อืมๆ
จริงๆแต่ว่าเหมือนช่วงองค์กลางมันเนือยๆไปหน่อยครับส่วนตัวเนาะมันก็รู้สึกว่าโอ้โฮมันนานนะ2ชั่วโมง25นาทีเรารู้สึกว่ามันนานไปหน่อย
ใช่ เหนื่อยๆไปหน่อย อืมๆ ใช่ผมคิดว่ามันรวบรัดได้กว่านี้นะอืม
อืม จริงครับแต่ว่าก็มีแต่ส่วนตัวก็มีซีน impact ผมอยู่เหมือนกันนะเป็นซีน
อืม อือๆ
part ท้ายๆเลยแล้วกันเป็นฉากคุยกันระหว่างตัว โนอา
อือๆ
ลิงโนอาเนาะกับตัวเม
อืม อืม
คุณน่าจะนึกออกว่าผมพูดถึงซีนไหนก็คือซีนสุดท้ายที่ยืนคุยกันนั่นแหละ
อาๆๆประมาณนั้น
มันเป็นรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ เราเข้าใจตัวละครทั้งสองตัวแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าตัวละครทุกตัวในเรื่องก็คือแม่งเทาหมดเว้ยอยู่ที่ว่าจะเป็นเทาอ่อนเทาเข้มแค่นั้นคือทุกคนไม่มีขาวไม่มีดำทุกคนคือสีเทาไม่ว่าจะเป็นวานรหรือเป็นมนุษย์ก็ตาม
ใช่ ใช่ อืม อืม อืมๆคือพ็อยนต์หลักของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่การซัดกันของลิงแต่มันเป็นการตั้งคำถามว่าโลกใบเนี้ยในเมื่อมนุษย์ คุณเป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่ส่วนน้อยลิงคือส่วนใหญ่แต่คำถามคือ โลกใบเนี้ยมันควรกลับไปเป็นของมนุษย์หรือแบบเดิมไหมหรือจะเป็นแบบ
แบบเดิมไหม ใช่ๆ มันชวนตั้งคำถามแบบนั้น
ใช่ๆซึ่งผมคิดว่าทาง 20th Century Studio อะเขาวางแผนที่จะทำภาคต่อแน่ๆผมคิดว่ามันไม่จบแค่นี้ เท่าที่ผมดูล่าสุดเขาบอกเขาจะทำถึง9ภาคเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ๆก็แววมาแล้วกันผมว่าจริงๆเขาก็คงดูกระแสแหละครับเพราะว่าถ้าตัวภาคนี้ทำกระแสได้ดีซึ่ง
อืมๆ อืม
คะแนนมะเขือเน่าก็ออกมาแล้วก็ออก
อืม
เขาเรียกว่าไงครับมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเนาะต่อมาก็ดูในเรื่องของรายได้แล้วแหละว่า
ใช่ อืม
จะสามารถทำรายได้ได้สูงตามที่เขาเหมือนแบบมีคาดหวังไว้หรือเปล่าก็อาจจะให้มีภาคต่อๆ
ใช่ อืม
เรื่อยๆออกมา feel Star Wars เลยตอนเนี้ย <chuckles>
ใช่ๆโอเคสิ่งหนึ่งที่เด่นมากสำหรับหนังแฟรนไชส์ชุดนี้โดยเฉพาะภาคนี้ด้วยก็คือ
ครับ
Visual Effect ในการ
โอ้โฮ
สร้าง Motion Capture ที่เป็นลิง
ใช่ๆโอ้โฮ
มันเนียน
CG เนียนมาก
มันเนียนมากจนรู้สึกว่าเอาลิงมาเล่นหรือเปล่าหรือว่าคุณใส่ชุดลิงในการเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่
มันเหมือนมันเนียนกริบเลยนะคือไม่จำเป็นต้องดูจอ IMAX ก็ได้ผมดูแบบจอธรรมดาเนี่ยก็รู้สึกว่าไอ้พวกขนพวกการเคลื่อนไหวของลิงมันค่อนข้างที่จะทำออกมาเนียนเนียนมากๆพอสมควรนะฮะ
ครับ
สำหรับภาคนี้เนี่ยโอเค Kingdom of the Planet ไม่ได้กำกับโดย Matt Reeves อีกแล้วเพราะ Matt Reeves ไปทำ The Batman ภาคนี้ได้คนอื่นมากำกับ
ใช่
ที่ คนที่มากำกับหนังเรื่องนี้เนี่ยคือทางสตูดิโอเขาแบบคัดแล้วคัดอีกนะเพราะว่าเขาอยากได้คนที่แบบอินกับหนังเรื่องนี้ก็เลยไปได้ ผู้กำกับที่ชื่อว่า Wes Ball ซึ่ง Wes Ball เนี่ยทำ
ใช่
The Maze Runner
โอ้โฮนี่คือ ขึ้นหิ้งเลยนะ
ทั้ง3 ภาคเลยขึ้นหิ้งเลยใช่ไหม
ใช่
ผมยังไม่ได้ดูนะสักภาคเลย
ชอบผมชอบ
Wes Ball เนี่ย
คือเอาง่ายคือต้องบอกก่อนว่าหนังแนวนิยายไซไฟอะแล้วมาทำเป็นหนังอะแล้วสนุกอะมันน้อยมาก
อืม อืม
ถ้าให้พูดถึงนิยาย
อืม
แล้วมาทำเป็นหนัง ที่แบบดี
อืม
ขึ้นหิ้งได้เลยนะก็คือ The Maze Runner กับตัว
อืม
The Hunger Games
อ๋อ
แต่ที่เหลือเนี่ยผมก็ต้องยอมรับตรงๆว่าอาจจะมีแป๊กบ้าง
อืมอืมอืม
อืมประมาณนี้ครับ
เป็นเรื่องปกติที่มันจะแป๊กนะ
ใช่
อืม
ใช่
โอเค
อาเชิญ
มันมีตัวละครที่ผมว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนน่าจะสงสัยที่เป็นผู้หญิงคนนั้นแหละที่ชื่อเมย์นั่นแหละ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เธอรอดมาได้ยังไงทั้งที่แบบว่า
ใช่
ทุกอย่างมันปกครองโดยวานรหมด
คือหนังเองเนี่ยคือไม่เล่าเขาเรียกว่าไงไม่เล่าปูมหลังของตัวละครนี้เลย
อืม
ซึ่ง Main เนี่ยที่รับบทโดย freya allan เนี่ยโอ้โฮผมก็
อืม
<tsk> คลั่งรักน้องเขาเพราะว่าน้องเขาเนี่ยเล่นรับบทนำเนาะเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่า
<laughs>
Keeley ในซีรีส์ The Witcher ของทาง Netflix ที่เล่นคู่กับ
อืม อืมอืม
Henry Cavill โอ้โฮ
ครับ
อันนั้นก็ ซีรีส์ก็ ดีเหมือนกันเลยครับ
อืมๆ ตอนแรกผมสงสัยที่ดูไปค่อนข้างเรื่องแล้วแบบไม่พูดไม่จาแล้วก็เอ๊ะผู้หญิงคนนี้ถูกเอาไปทดลองอะไรเปล่าวะอ๋อผมก็เลยไปดู อ่านเบื้องหลังปรากฏว่าอ๋อมนุษย์มันแบบเริ่มพูดไม่ได้เริ่มแบบวิวัฒนาการเริ่มต่ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วลิงกลับพูดได้แทนมันก็เลยเอ๊ะอะไรวะ
ใช่ครับ
<chuckles>
ใช่
เออเพราะว่าด้วยความที่ไม่ได้ติดตามหนังแฟรนไชส์อันนี้อยู่แล้วแต่ว่าพอมีความรู้พื้นฐานอยู่บ้าง ก็เลยไปดูก็ต้องบอกคุณผู้ฟังอย่างนี้ว่าถ้าสมมติคุณผู้ฟังแบบว่าโอ้ไม่ได้ดูมาเลยเนี่ยจะดูรู้เรื่องไหมผมยืนยันว่ารู้เรื่องฮะแต่ว่ารู้อะไร
ใช่
มาสักนิดหน่อย ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นซีซ่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็ซึ่งตัวละครในนี้เนี่ยมัน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือมันไม่ได้ไม่มีตัวละครที่มันมาต่อจากภาคอื่นๆถูกต้องไหมมันใหม่หมดเลยถูกต้องเปล่า
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยใช่ไหมี
คือไม่ม พูดถึงเลย
อืม
เอ๊ย ไม่ใช่ไม่มีพูดถึง คือมีพูดถึง แต่ไม่มีตัวละครเชื่อมต่อมาจากไตรภาคแรกเลย
อืม ภาคเก่าๆ
ใช่
อ๋อ
คือต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ย Kingdom เนี่ยมันจะเหมือนแบบ พูดถึงก็คือ 1 เลยก็คือซีซ่า เขาเปรียบ
ซีซ่า
ซีซ่าเนี่ยเสมือนGod อะ เป็นศาสดาเป็นอะไรประมาณนั้นเลย
อืมโฆษณา
แล้วก็
อืม
บางคนก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับ
อือฮึ
สิ่งที่ซีซ่าเคยทำ ซีซ่าเคยพูด บางคนก็เอามาบิดเบือนนู่นนี่นั่น
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
อืม มันก็เหมือนเป็นลิงก็เหมือนแบบเป็นแบบว่า <tsk> เป็นคนปกครองแล้วซีซ่าใช่ไหมมันเหมือนแบบ เป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์ลิงอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ครับ
เออมันก็ดูเป็นไอ้นั่นเหมือนกันเนาะสำหรับ <laughs> มันเหมือนกับมนุษย์แบบแยกเผ่าพันธุ์กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบผู้นำผู้นำจิตวิญญาณ
ใช่คือเปรียบเสมือนมนุษย์เลยจริง ๆ แค่เปลี่ยนเป็นลิงแค่นั้นเอง
อืมๆๆผู้นำจิตวิญญาณ ก็นั่นแหละอันนี้ก็เป็นความเห็นของผมแล้วก็คุณ WC Wom สำหรับKingdom of the Planet of the Apes จำเป็นต้องดู IMAX ไหมผมว่าไม่จำเป็นนะ <chuckles>
อืม คือผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ดู ตอนแรกอะผมอะเกือบจะดู IMAX แล้วแหละ แต่ว่า
อือๆ
เหมือนแบบ เออ คิดอีกทีหนึ่งดู ลองดูธรรมดาก่อนดีกว่าไหม ถ้ามันสนุก
อือๆ อือๆ
ค่อยไปดู IMAX แต่พอดูแล้วเนี่ยก็ขอใช้ว่าคำว่าเพลิน ๆ แล้วกัน
อือๆๆ
ถ้าให้เปรียบความชอบนะ ผมเรียงตาม ไทม์ไลน์หนังเลยคุณ คือ
อือๆ
ผมชอบ Rise อันดับ 1 เลย
อืม
Rise
อืม
Dawn War แล้วก็มา Kingdom คือเรียง 1 2 3 4 เลย
ไล่มาเลยอะ 1 2 3 4เลยเหรอ
เออ คือ
อืม
เรียงความชอบแบบนี้เลย
อืม
เป็นแบบ เป็นตามภาคที่เขาฉายเลย เพราะว่ารู้สึกว่า Kingdom เองก็รู้สึกเป็น
อืม
เขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วกัน
อือๆๆ
ที่สำหรับปูไปบทใหม่ ๆ เรื่อง เนื้อเรื่องใหม่ ๆ ให้รู้สึกว่ามันไม่จำเจ แล้วก็ไม่ได้ดูเหมือนว่า เฮ้ย
อืม
คือไม่อยากให้ย้อนไปนึกถึงยุคเก่า ๆ เนาะ ที่ยุคเก่า ๆ ที่หมายถึงว่าเวอร์ชันแรก ๆ ที่ปี ยุคไหนไม่รู้ที่เขาทำออกมา อันนั้นเองก็มีความคลาสสิกในอีกแบบหนึ่ง
ครับ
มีการโยงเรื่องราวอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม ครับ
อะไรประมาณนั้นน่ะครับ
อืมๆๆนั่นแหละครับซึ่งแน่นอนว่าตอนที่ผมไปดูเนี่ยก็จะมีแบบผู้ปกครองพาเด็กๆไปดูนะด้วยความที่เป็นหนังลิง
ครับ อื
โอ้โฮคิดว่าหนังเรื่องเนี้ยมันขายเด็กได้ขายแบบเด็กวัยรุ่นเด็ก
ม ๆ ๆ ๆ จริงครับ รอบผมก็มีนะ มีเด็กวิ่งเล่น โอ้โฮ สนุกกันเลยทีเชียว
เออ <laughs> นั่นแหละเออพอเป็นลิงปุ๊บมันดูง่ายไงแต่หารู้ไหมว่าเฮ้ยมันมีความรุนแรงอยู่ในหนังเหมือนกันนะ
ครับ
<chuckles>
ใช่ๆหรือก็หนังมันจะมีความ
ใช่ๆแต่ว่า เอ๊ะ
<tsk> จะบอกว่าดูยากไหม มันไม่ได้ดูยาก แต่หมายถึงว่าถ้าให้เด็ก
ไม่ได้ดูยาก
เด็กเล็กมาดูอะ
อืม
เขาอาจจะไม่ได้เข้าถึงอะไรขนาดนั้นน่ะครับ
อืมๆนั่นแหละ ครับผมก็นี่เป็น เรื่องราวที่เราเล่ามาทั้งหมดสำหรับเมื่อเราไปดู Kingdom of the Planet of the Apes แล้วก็ ก็ลองไปดูกันได้นะสำหรับผมว่าหนังมันไม่ได้ อาจจะไม่ได้แบบโอ้บันเทิงจ๋าสนุกเร้าใจอะไรขนาดนั้นแต่มันก็จะเป็นหนังดราม่าที่เล่าถึง ลิงและก็แหละเป็นการตั้งคำถามถึง มนุษย์กับลิงเนี่ยจะอยู่กันยังไงในโลกใบนี้ควรจะเป็นใคร
ครับ
แล้วก็ อนาคตของโลกใบนี้จะเป็นยังไงต่อแน่นอนว่า อย่างที่ผมเล่าไปว่ามันมีภาคต่อแน่ๆ และ Fox ก็จะทำอีก9ภาคด้วยนะครับผมก็
ใช่ โอ้โฮรอดูเลย
รอดูเลย
<chuckles>
ก็ไปติดตามกันได้นะสำหรับ Kingdom of the Planet of the Apes ครับ สามารถติดตามพอดแคสต์ของเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube เข้าไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กด Subscribe กดกระดิ่งได้ด้วยนะครับและในช่องทางอื่นๆอย่าง Apple Podcast Spotify และ Google Podcast และสามารถติดตามข่าวสารบทความและรีวิวภาพยนตร์และซีรีส์เรื่องอื่นๆได้ในแฟนเพจ Facebook วันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมาด้วยนะครับ